สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับครู Kirnm นะครับ ครู Kirnm จะมา พูดถึงเกี่ยวกับแสงครับวันนี้ นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าแสงเนี่ยเป็นคลื่นหรืออนุภาค ถ้าหากว่าเราย้อนไป ดูตอนม.5 เนาะที่เราเรียนเรื่องแสงเนี่ย เราก็จะรู้ว่าแสงเนี่ยสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้ มีการสะท้อน มีการหักเห มีการเลี้ยวเบน แล้วก็มีการแทรกสอด ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคลื่น แต่ทีนี้ก็ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ ที่ค้นพบว่าแสงเนี่ยเป็นอนุภาคได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วสรุปก็คือแสงเป็นคลื่นหรืออนุภาคกันแน่ เนาะ เรามาดูกัน โดย แรกๆนะครับฮอยเกนนะครับเป็นคนบุกเบิกเลยว่าแสงเนี่ยคือคลื่น ต่อมานะครับโทมัสยังหรือว่าคนกลางเนี่ยก็เป็นคนที่พิสูจน์ได้ว่าแสงเนี่ย เป็นคลื่นได้ เพราะว่าสามารถประพฤติตัวตามคุณสมบัติของคลื่นได้เนาะอย่างเช่นสะท้อนหักเหเลี้ยวเบนแทรกสอด ต่อมานะครับแม็กซ์เวลล์ ก็เป็นคนอธิบายว่าแสงเนี่ยคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็แม็กซ์เวลล์นะครับก็ได้อธิบายไว้อีกว่าไอ แสงหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย จะมีองค์ประกอบ2อย่างด้วยกันนั้นก็คือ สนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้า แล้วก็มีลักษณะเป็นคลื่น ทำให้นักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นครับเขาก็เชื่อว่า แสงก็คือคลื่นนั่นแหละ เนาะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นอนุภาคเพราะว่ามันยังไม่มีการทดลองไหนที่จะมายืนยันว่าแสงเป็นอนุภาค เขาก็เลยเชื่อกันว่าแสงเนี่ยเป็นคลื่น แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย จะมีปรากฏการณ์หนึ่งที่ แสงที่อยู่ในรูปแบบคลื่นเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้นั่นก็คือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก เรามาดูว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกมันคืออะไรนะครับ โดย คนที่ค้นพบคนแรกนะครับมันก็คือไฮริชเฮิร์ตนั่นเอง โดยการค้นพบของเขานะครับเขาก็จะเอาแสงเนี่ย ไปฉายที่โลหะเนาะ ทีนี้เขาก็ค้นพบว่า พอเอาแสงไปฉายที่โลหะเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมา เนาะ เขาก็เลยตอนนั้นเขายังไม่สามารถที่อธิบายได้นะว่าทำไมเวลาเราเอาแสงไปฉายที่โลหะเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมา แต่มีนักวิทยาศาสตร์เนาะที่เรารู้จักกันดีเป็นคนอธิบายได้นั่นก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยสามารถที่จะอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้เนาะจนทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ได้ ในยุคนั้น เนาะ เรามาดูว่าแล้วปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะ โดยปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าแสงเนี่ย จะเป็นลักษณะของ เราต้องมองเป็น แสงเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนก้อนพลังงาน เนาะหรือว่าโฟตอน เป็นก้อนพลังงานเป็นก้อนๆเนาะ จะไม่ใช่ลักษณะเป็นคลื่น ต่อเนื่องยาวมีลักษณะเป็นก้อนทีนี้เมื่อโฟตอนนะครับมาชนกับโลหะ แน่นอนว่าโลหะมันก็ต้องมีอิเล็กตรอนใช่ไหม โดยอิเล็กตรอนเนี่ย จะถูกยึดด้วยฟังก์ชันงาน เนาะถ้าหากว่าฟังก์ชันงานมากเนี่ยอิเล็กตรอนมันจะหลุดยากแต่ถ้าฟังก์ชันงานมันน้อยอิเล็กตรอนมันก็หลุดได้ง่ายเนาะ เมื่อโฟตอนมาชนกับโลหะ แล้วก็ อิเล็กตรอนมันก็หลุดออกมา การเกิดปรากฏการณ์นี้เราจะเรียกว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก แต่ทีนี้มันก็ต้องมีเงื่อนไขของมันเนาะ ว่า อิเล็กตรอนจะหลุดออกมาได้เนี่ย โฟตอนต้องมีพลังงาน มากน้อยแค่ไหน เรามาดูกัน เขาบอกว่าแสงเนี่ย ทำหน้าที่เหมือนอนุภาคขนาดเล็ก นะก็คือ เราจะมองแสงเป็นอนุภาค เขาเรียกว่าโฟตอน ซึ่งแต่ละโฟตอนจะมีพลังงานเฉพาะตัวตามความถี่ของแสง นั่นหมายความว่าแสงความถี่ต่างกันพลังงานก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ในกรณีนี้ครูก็จะเขียนพลังงานของโฟตอนเนี่ยก็คือ hf นั่นเอง เมื่อแสงนะครับหรือว่าโฟตอนเนี่ยมากระทบที่โลหะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อโฟตอนที่มีพลังงานมาก มาตกกระทบที่ผิวโลหะ พลังงานของโฟตอนเนี่ย มันก็จะถูกส่งต่อไปยังอิเล็กตรอนภายในโลหะ อิเล็กตรอนก็จะได้รับพลังงานจากโฟตอนนั่นเอง ทีนี้ เมื่อ เรารู้แล้วเนาะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมี work function หรือว่าฟังก์ชันงานที่คอยยึดเหนี่ยวมันไม่ให้หลุดออกจากโลหะ ดังนั้น โฟตอนเนี่ยพลังงานของโฟตอนที่มาตกกระทบบนโลหะเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าพลังงานยึดเหนี่ยว หรือว่า work function นะของโลหะนั้น อิเล็กตรอนเนี่ยถึงจะถูก หลุดออกมาได้ เนาะพลังงานของโฟตอนจะต้องมีค่ามากกว่า work function อิเล็กตรอนถึงหลุดออกมาได้ แต่ถ้าหากว่าพลังงานของโฟตอนเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าพลังงานยึดเหนี่ยว ของโลหะนะครับอิเล็กตรอนก็จะไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เนาะ ต่อไปนะครับ มันจะมีแต่ด้วยนะครับ แต่ก็คือจำนวนอิเล็กตรอนที่ถูกปล่อยและพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่ปลดปล่อยออกมา จะขึ้นอยู่กับพลังงานของโฟตอน ซึ่งสัมพันธ์กับความถี่ของแสง แต่ไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสง ถ้าเราสรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่า ต่อให้เรานะครับ จะเพิ่มความเข้มแสงมากขนาดไหน การที่เราเพิ่มความเข้มแสงโฟตอนมันก็จะมีมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าแสงมันจะมีหลายตัวหลายอนุภาค แต่ถ้าหากว่าพลังงานของมันน้อยกว่า work function อิเล็กตรอนก็จะไม่หลุด ออกมาเนาะต่อให้เราจะเปิดความเข้มแสงมากน้อยแค่ไหน ในทางกลับกัน ต่อให้เราเปิดแสงน้อยๆหรือว่ามีโฟตอนไม่กี่ตัวเนี่ย มาตกกระทบที่โลหะ แต่พลังงานของโฟตอนที่ตกกระทบนั้นมีค่ามากกว่า work function หรือว่ามีค่ามากกว่า W เนี่ย อิเล็กตรอนก็สามารถหลุดออกมาได้ เพราะอะไร เพราะว่า พลังงานของโฟตอนมากกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวหรือ work function นั่นเอง อิเล็กตรอนหลุดออกมาปุ๊บมันก็เกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนั่นเอง ถ้าเรา ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าเรามีพลังงานโฟตอน 5 อิเล็กตรอนโวลต์ เราปล่อยโฟตอนที่มีพลังงาน 5 อิเล็กตรอนโวลต์ ไปตกกระทบบนโลหะที่มี work function เท่ากับ 4 อิเล็กตรอนโวลต์ โฟตอนมีพลังงานมากกว่า work function แน่นอนว่าอิเล็กตรอนก็สามารถหลุดออกมาได้ใช่ไหมครับ มันก็สามารถเกิดโฟโตอิเล็กทริกได้ แต่ถ้าหากว่าโฟตอนที่เรา ฉายก็คือ 5 อิเล็กตรอนโวลต์ แต่ work function เนี่ย มีค่าเท่ากับ 6 อิเล็กตรอนโวลต์เนี่ย พลังงานของโฟตอนน้อยกว่า work function อิเล็กตรอนก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้ มันก็เลยไม่เกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนั่นเอง สรุปก็คร่าวๆก็คือว่า ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขของมันใช่ไหมครับ เงื่อนไขแรกก็คือว่า จะเกิดโฟโตอิเล็กทริกได้หรือไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลังงานของโฟตอน ถ้าพลังงานของโฟตอนเนี่ยมากกว่า work function มันก็เกิดได้ ใช่ไหมแต่ถ้าพลังงานของโฟตอนน้อยกว่า work function มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้ และอีกอย่างก็คือความเข้มแสง ต่อให้เราจะเปิดความเข้มแสงมากแค่ไหน แต่ถ้าพลังงานของโฟตอนมันไม่ถึง หรือว่ามันน้อยกว่า work function มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้ เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วโฟตอน ขออภัยครับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ย มันก็จะมีพลังงานเนาะ โดยพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาได้เนี่ยเราสามารถหาได้จาก เอาพลังงานของโฟตอนมาลบด้วย work function หรือว่า Ek max จะเท่ากับ hf ลบ w นั่นเอง ถ้าหากว่าเราไปดูตัวอย่างเนี่ย สมมุติครูฉายโฟตอนที่มีพลังงาน 5 อิเล็กตรอนโวลต์ บนโลหะที่มี work function เท่ากับ 4 อิเล็กตรอนโวลต์อันนี้เกิดโฟโตอิเล็กทริกได้แน่นอน เพราะว่า โฟตอนมีพลังงานมากกว่า work function แล้วพลังงานจลน์สูงสุด ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยคือเท่าไหร่ เราก็เอา hf ลบ w หรือว่า 5 ลบ 4 นะครับ เราก็จะได้ 1 อิเล็กตรอนโวลต์ ดังนั้นพลังงานจลน์สูงสุดที่เราได้เนี่ยก็จะเท่ากับ 1 อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเอง ถ้าหากว่าเราสรุปในสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือว่า แสงเนี่ย ถ้าหากว่า เราจะ อธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยเราต้องมองแสงให้อยู่ในรูปแบบของ อนุภาคให้ได้ แต่ถ้าเรามองมันเป็นคลื่นเมื่อไหร่ปุ๊บเราไม่สามารถที่จะอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้ แล้วสรุปแล้ว แสงมันเป็น คลื่นหรืออนุภาคกันแน่ ถ้าหากว่าเรามาถามนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็จะตอบว่าแสงสามารถประพฤติตัวเป็นทั้งคลื่นและอนุภาคได้ นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของแสงนะสามารถที่จะประพฤติตัวเป็นคลื่นก็ได้อนุภาคก็ได้อยู่ที่เราเนาะว่าเราจะมอง ในมุมมองไหน สำหรับวันนี้เราก็ได้ข้อสรุปแล้วเนาะก็คือแสงสามารถประพฤติตัวได้2แบบด้วยกัน ครูขอจบการ สอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ